สบายดี มาพ้อกับช่องสาวลาวใต้ Channel มื้อนี้สาวลาวใต้ก็สิมีแนวทางหวยฮานอยเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ช่องสาวลาวใต้ Channel บ่สนับสนุนเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นเนาะ โอ้ย เสียงนกกะหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกันเลยพี่น้อง เลขเด่นเนาะ 82 15 เนาะ เลขสองตัวก็สิมี 62 10 0 90 80 แล้วก็ 19 60 แล้วก็มี 89 24 84 เลขสามตัวก็สิมี 720 219 375 ไปกลับกันเนาะพี่น้องเนาะ สายรูด สายวิ่ง สาย VIP เข้าแน่บ่เข้าแน่ก็บ่ว่ากันเนาะ เพราะว่าเฮามาเฮ็ดเป็นแค่แนวทางและความบันเทิง เป็นกำลังใจให้สาวลาวใต้โดยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม